จากเรื่องราวของภาพยนตร์คราวนี้จะไปต่อกันที่เรื่องราวของละครเวทีกันบ้างนะครับอีกหนึ่งละครเวทีที่หลายคนจับตาจับตาดูแล้วก็รอคอยที่จะได้ชมนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือสี่แผ่นดิน
ค่ะ
The Musical นะครับ งานนี้ก็ได้มีการบวงสรวงละครเวทีกันไปเรียบร้อยแล้วครับนำโดยคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณที่แน่นอนว่าถ้าเป็นละครเวทีหลายคนก็ต้องจำชื่อแล้วก็นึกถึงหน้าคนนี้เป็นคนแรกเขาก็มาพร้อมกับนักแสดงเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ ใครจะเป็นใครกันบ้างไปติดตามกันเลยครับ
ถือฤกษ์ดีเอาเวลา สิบเอ็ดโมงตรงเพื่อทำพิธีบวงสรวงให้กับละครเวทีแห่งปีอีกเรื่องแล้วสำหรับสี่แผ่นดิน The Musical งานนี้นำทีมโดยผู้จัดคุณหนูบอยถกลเกียรติวีรวานและเหล่าบรรดานักแสดงรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มากมายไม่ว่าจะเป็นนกสินใจเปล่งพานิชอุ้ยเกรียงไก่อุณหนันท์ต้องเหน่งรัดเกล้าอามรดิตตีดอกสะดาวและเหล่าบรรดาลูกหม้อเดอะสตาร์สี่รุ่นด้วยกันไล่เรียงมาตั้งแต่อาอานัทพลสิริชุมแสงสิงโตสิงหรัตน์จันภักดีกันนภัทรอินใจเอื้อตุ่มตามยุทธนาเบื้องกลางนอกจากนั้นก็ยังจะมีสาวมัดหมี่พิมพ์ดาวพานิสมัยและนักแสดงรุ่นเยาว์ที่มีพลังเสียงมหัศจรรย์อย่าบอกใครน้องพินตาณัฐนิตรัตนเสรีเกียรตินั่นเองค่ะ
คือตอนนี้มันมีรายละเอียดเยอะในเรื่องของการที่เราจะต้องไป mark ฉากมามามาซ้อมวงมาอะไรมันยังยังต้องมีการ ปรับตัวอยู่อย่างเมื่อวานซ้อมวงเราก็เพิ่งได้ยิน ดนตรีทุกชิ้นเป็นครั้งแรกคือแต่เดิมเนี่ยมันมี backing track บ้างมันมีเปียโนตัวเดียวบ้างอย่างเงี้ยโอเคเราก็จะร้องง่ายขึ้นแต่ทีนี้พอเป็นวงใหญ่มันมีรายละเอียดของดนตรีเข้ามาเยอะเราก็จะเอ๊ะ เอ้ยไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยเราก็ต้องศึกษาตรงนี้เราต้องพัฒนาเออเราต้องพยายามที่จะปรับตัวให้เข้ากับดนตรีด้วยแล้วก็ไปด้วยกันได้ถูกต้องอันนั้นนั่นคือการปรับตัวในช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยวพอเข้าเข้ารัชดาลัยเราก็จะเริ่ม mark กับฉากอันนี้ไอ้สิ่งที่เราเคยยืนมันอาจจะยืนตรงนี้ไม่ได้มันจะต้องขยับนิดนึงหรือมันจะต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องต้องมีการปรับตัวไปจนถึงวันแรกที่เล่นเลยอ่ะนึกว่าวันนั้นอ่ะถึงจนวันที่เล่นแล้วเราก็ยังคงต้องแบบปรับตัวอีกทีว่าทุกอย่างที่ทำมาถูกแล้วหรือยังได้แล้วหรือยังอะไรเงี้ยมันยังต้องนึกว่ามันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆอะค่ะ
ผมผมเป็นเรื่องแรกครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่า นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของผมที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมเพราะฉะนั้นพยายามถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดครับ
พร้อมขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็แต่ใจพวกเราพร้อมเต็มที่อยู่แล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าประมาณตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะหลายๆอย่างแปดสิบเก้าสิบ
เก้าสิบ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่
ครับ ก็หลังจากที่เราเราซ้อมกัน run through กันรวมถึงเมื่อวานนี้เพิ่งเป็นวันแรกที่มีวงออร์เคสตรามานะครับผมโอ้โหรู้สึกรู้สึกประทับใจแล้วก็พอมีดนตรีที่มันมันสมบูรณ์แบบเนี่ยนะฮะมันรู้สึกว่าทำให้การแสดงเนี่ยมันมันขนลุกมากขึ้นด้วยนะครับผมก็รับรองว่า
ใช่ค่ะ
ทุกคนจะได้ไปซึมซับกับความรู้สึกที่มันยิ่งใหญ่มากๆแน่นอนครับ
ค่ะ
อุปสรรคอุปสรรคต่างๆครับก็ก็เรียกได้ว่าดีขึ้นครับ เพราะว่าแบบเราเราก็จะมีการแก้ปัญหาทุกครั้งที่แบบว่าคือทุกครั้งที่ที่เรา run หรือว่าซ้อมอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นเป็นการที่เหมือนแบบว่าเราจะได้รู้ว่ามันจะเกิดปัญหาตรงไหน จะเกิดอุปสรรคผิดพลาดตรงไหนแล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็คือทุกครั้งที่ซ้อมก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขเรื่อยๆครับจนจนจนกว่าจะ
ผิดพลาดตรงไหน
perfect ที่สุดจนกว่าจะพร้อมที่สุดนะครับ
เอ๊ะ
คือทุกครั้งที่ที่เล่นเราก็อ่า พยายามเป็นตัวละครให้ให้ได้มากที่สุดเนี่ยนะครับคือมันเป็นการซ้อมความแข็งแรงของตัวละครความ เป็นเป็นเป็นการซ้อมโฟกัสซ้อม ซ้อมสมาธิด้วยครับผมมันมันก็จะละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆแต่ละรอบมันก็จะไม่เหมือนกัน
ก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยแล้วก็แล้วเราก็จะอาศัยวิตามินซีครับช่วยช่วยเหลืออยู่ครับ ตอนนี้เป็นเป็นผู้ช่วยของเราครับ
ภูมิคุ้มกัน
ใช่ครับ
จากสี่แผ่นดินวรรณกรรมชิ้นเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ปลายปากกาของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชสร้างสรรค์สู่อลังการละครเวทียิ่งใหญ่แห่งปีสี่แผ่นดินเดอะมิวสิคอลกับเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงของประเทศและความภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของคนไทยทุกยุคทุกสมัยผ่านสายตาของแม่พลอยสาวชาววังผู้มีชีวิตในช่วงรัชกาลที่ห้าจนถึงรัชกาลที่แปดชีวิตของเธอผ่านเหตุการณ์ทั้งทุกข์และสุขต้องพบกับความผันผวนของครอบครัวจนถึงความผันแปรของชาติบ้านเมือง
ก็อยากจะฝากละครเวทีเรื่องสี่แผ่นดิน The Musical นะคะ เริ่มวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ เป็นต้นไปแล้วก็เชื่อว่าจะต้องถูกใจทุกๆคน ถูกใจคนไทยทุกๆคนค่ะ
แสดงที่ไหน
รัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ ที่เอสพลานาดเนี่ยค่ะ
รอบบ่ายเล่นกี่โมง
รอบบ่ายอย่าลืมนะคะ ต้องมาบ่ายโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าคราวนี้ละครเรื่องละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยสามชั่วโมงนิดๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมานั่งรอก่อนม่านเปิดนะคะ
ซื้อบัตรได้ที่
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
ครับขอบคุณ
คุณผู้ชมเท่านั้นที่จะสามารถร่วมพิสูจน์ฝีมือของเหล่าบรรดานักแสดงพร้อมกับบทเพลงแสนประทับใจและตระการตากับฉากอันยิ่งใหญ่ในสี่แผ่นดินเดอะมิวสิคอล สิบเก้า ตุลาคมนี้ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์จองบัตรกันได้แล้ววันนี้นะคะลับทวิตประกอบผลถ่ายภาพจตุพรธนวิภูสิทธิ์แมงโก้ทีวีรายงาน
โอ้โห เห็นเราก็อยากดูมากเลยนะครับ เพราะแน่นอนถ้าเป็นคุณบอยถกลเกียรตินี่สุดยอดอยู่แล้วสำหรับละครเวทีครับ
ค่ะและที่สำคัญบทประพันธ์นะคะได้มาจากหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชขนาดนี้นะคะก็เป็นปีแห่งการร่วมรำลึกถึงท่านด้วยนะคะสี่แผ่นดินสร้างเป็นหนังสร้างเป็นละครก็โด่งดังทั้งนั้นตอนนี้ได้เวลาของละครเวทีแล้วก็ได้พี่นกสินใจนะคะนักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยมาถ่ายทอดบทของแม่พลอยด้วยนะ
อืมใช่ อืม ครับเคยเคยประทับใจกับบทบาทของของพี่แหม่มจินตราสุขภัทรตอนที่เป็นละครละครทับอ่าละครในทีวี
ค่ะ
คราวนี้แหละก็ต้องดูว่าถ้าเป็นฝีมือของพี่นกสินใจหงไทยเนี่ยแม่พลอยจะถ่ายจะถูกถ่ายทอดออกมายังไง
ค่ะ
แต่เชื่อว่าคงจะไม่ไม่ ก็คงจะมีความสามารถไม่แพ้กับพี่พี่แหม่มอยู่ดีใช่ครับ
แหม่มจินตราใช่ไหมคะก็เป็นคนละสไตล์กันไปค่ะเช่นเดียว